สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน ธนาคารกสิกรไทย สีดูแลคลีนออกซิเจนพลัสจาก TOA
ถ้าถามถึงฉันสำหรับฉัน ความรักเป็นดังเงา จะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ หลีกเงาไม่พ้น คิดดูสมัย คิดดูให้ดี ความรักเป็นดังเงา ที่คอยเฝ้าตามตัวเราหลีกไม่พ้น ความรักเป็นดัง เงา
สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่เวทีแห่งความหวังและมิตรภาพนี่คือรายการจันทร์พันดาว นี่คือรอบสดรอบ 20,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตของเราในค่ำคืนนี้นะครับถ้าผู้ชนะนั้นจะรับไปก่อนเลย 20,000 บาทนะครับและแน่นอนครับผู้ชนะของทั้งรายการทั้งหมดรายการของเราจะมอบรางวัลสูงสุดถึง1 ล้านบาท โอ้
พี่ซี
ครับ
ท่อนสุดท้ายของเพลงประกอบละครเนี่ย
เป็นละครเรื่องเงานะครับครับ
แล้วนี่แล้วคนใต้เขาจะบอกกันเลยหุ้ยเล่นกันเลยไหมละครช่อง 7ลงห้อง
ได้ดู
ดูสิหมามิต้องเรียกว่าหมามิพระพันปีพระพันปี
มามี พาพันปี
นั่งจ้องโอ้โหดีเหมือนกันนะไอ้พวกทำชั่วมันจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
นั่นแหละเพราะว่ามีประโยคเด็ดเรื่องนี้ ใส่หัวไปชดใช้กรรม
เออ ใสเลยเหรอ
เป็นงี้ ใส่หัวไปชดใช้กรรม
เป็นไซหัวไปชดใช้กรรม
อ่า
เรื่องนี้ต้องติดตามดูคนอย่างที่พี่ฮายบอกนะคนทำชั่วนะใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลกรรมนะวันนี้มีพระเอกนางเอกมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตด้วยนะน้องทิสาวริธิสาลิมธรรมหิสรนะครับและคุณอ้วนรังสิตศิระนานนท์ครับ
อ่า อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ออร่ามาแต่ไกลเลยฮะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับละครเรื่องนี้
ครับในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นตัวแทนของสีเทานะครับ ซึ่งมีทั้งความดีและความไม่ดี จะรักหรือจะหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆผมว่าคุณอ้วนเนี่ยจะเป็นตัวแทนของมนุษย์ทั่วไป จะ
อืม
ใช่มีกิเลส
เป็นความมนุษย์ทั่วไป
มีกิเลสทั่วๆไป
ไม่มีใครเกิดมาขาวซะทีเดียว แล้วก็ไม่มีใครเกิดมาดำซะทีเดียว จะอยู่ตรง
อืม
ถูกต้อง
กลางมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะทำดีมากกว่า
ครับ
หรือจะทำเลวมากกว่า ซึ่งคุณอ้วนก็จะเป็นตัวแทนของคนนั้น
ครับก็ต้องดูว่าเราจะเลือกทางดีหรือทางเลวเงินอยู่กับเราไม่ตลอดชีวิตแต่ความดีจะอยู่กับเราตลอดชีวิตครับ
นะฮะ
ครับ
มาที่น้องทิสาบ้างนะครับ
ค่ะก็เล่นเป็นเจริญขวัญค่ะก็เป็นตัวแทนของความดีงามเนี่ยแหละค่ะอย่างพี่อ้วนสีเทาใช่ไหมคะของหนูก็เป็นสีขาว
ครับ ถ้าสมมติดูละครเรื่องเงาสิ่งที่คนดูจะได้คืออะไรครับ
ก็อย่างแรกเลยก็คงจะกลัวการทำไม่ดีมากขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคือคนที่ทำบาป ตกนรกไปก็จะได้รับกรรมที่แบบว่าน่ากลัวต่างกัน
อืม
ครับ
นะฮะก็ยังไงก็คอยติดตามด้วยแล้วกันนะครับละครเรื่องเงานะครับและวันนี้ทั้งสองท่านนะฮะก็จะมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตของเราตลอดทั้งรายการเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรามีใครบ้างครับพี่เอกครับ
คนแรกนี่คุณสุนารีหมายเลข 25
ส่วนคนที่สองก็ชื่อสุเหมือนกันนะครับหมายเลข
ค่ะ
31
แล้วคนที่3นะคะหมายเลข32น้องมินนะคะ
ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆในรอบ 20,000 บาทเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรอให้ผู้เข้าแข่งขันนั้นร้องเพลงจบนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมาแล้วโหวตมาได้เลยนะครับที่ 4777888 นะครับและตอนนี้ไปทบทวนเรื่องราวของผู้เข้ารอบท่านแรกกันก่อนเลยครับ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
สวัสดีจ้า ดิฉันชื่อนางสุนารีนามสกุลเพียรชัย อายุ 49 ปี เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นพี่สุมากรุงเทพ มาทำงานขายแรงงานแต่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ตังค์ไปรักษาลูกที่เป็นบ้าที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
พี่สุทำงานคนเดียวเลย
จะทำงานคนเดียวมา 18 ปีแล้วค่ะ
18 ปีสามีพี่สุไปไหนครับ
ค่ะ ก็เลิกกันตั้งแต่ลูกชายคนโตอยู่ป.6 อะค่ะ
คือตอนนี้ก็ดูแล ลูกทั้งสองคน
ดูแลลูกสองคน
อาบเหงื่อตั้งน้ำคล้ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ ตา
ก็มากรุงเทพก็มารับจ้างค่ะคืองานอะไรก็เอาหมดบางทีพี่ไปนอนที่หมอชิดอ่ะ
ครับ
นอนหมอชิดแบบตี 5พี่ก็ลุกเขาบอกลุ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 ก <laughs> คนเขาก็นอนเยอะเหมือนกันนะแบบถ้าจะไปเช่าบ้านก็แบบกลัวไม่มีเงินส่งไปให้พี่สาวพี่ก็อดเงินอ่ะไว้เพื่อส่งให้ลูกให้พี่สาวก็ดูแล
หมด แรงอ่อนล้า นี่ละนะ คนจน สู้ และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอก
วันนี้จะต้องคอยทุกข์ทรมานเดินเล่ร่อนไปในกรุงเทพ
ค่ะ
เพื่อหาเงินส่งไปดูแลให้สองคนนี้พี่เอากำลังใจจากไหน
บางครั้งก็มานั่งสมาธิมันก็ปลงไปปลงเอา
ครับ
ค่ะปลงทำจิตใจให้ว่างเอาก็รู้แต่ไม่รู้จะทำไงก็ได้แต่ไปใส่บาตรได้แต่ทำบุญแค่เนี้ย
คือนั่นคือสิ่งที่จะทำได้จริงๆ
ใช่ที่ยึดเหนี่ยวในหัวใจที่ เอาใจช่วยพี่สุด้วยนะคะจะร้องเพลงให้ฟังเต็มที่เลยค่ะ
ขอต้อนรับคุณสุนารีเพียรชัยหมายเลข 25 ครับ
สวัสดีค่ะน้องซู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะสวัส้ดีค่ะ
โอ ยแม่คุณเอ๋ยโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นเป็นไงบ้างครับพี่สุครับจากครั้งที่แล้วชนะทางรายการไปได้เอาเงินไปทำอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ เอาไปรักษาลูกค่ะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นค่ะ
แล้วตอนนี้พี่สุใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนครับ
พี่ก็รับจ้างนวดบางทีพี่ก็ไปนอนตามบ้านเพื่อนก็เหมือนเดิมเลยค่ะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจหนูวันนี้หนูดีใจค่ะ
ครับ เอาละครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมต้องการเป็นกำลังใจให้กับพี่สุนารีนะครับให้พิมพ์หมายเลข 25 นะครับแล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับพี่สุครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ค่ะร้องเพลงผู้หนีช้ำค่ะ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้กับพี่สุหมายเลข 25 ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ช้ำใจ จึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าในกรุงนี่เรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากจะเห็น ให้เขาทั้งสองครองรักสุขสันต์ร่มเย็น เราผู้แพ้แก่รักเหลือเด่น ขอเป็นคนตัดสินใจ รถไฟ จากชานชาราบางซื่อ หัวอกเราเรือมันคนสะเซที่เร่ร่อนไป ป่านนี้เขานั้น คงเข้าเรียนพอสมใจ แต่ตัวเรามายืนร้องไห้ ช้ำใจอยู่สถานี ลืมแล้วละนะความช้ำที่บ้านนาไร เข้ากรุงมงชีวิตใหม่ใครหนอใครที่จะปลาน เศร้าหน้าคนซื่อ แต่หัวใจเดี๋ยวนี้ โปรดจงเมตตาเถิดพี่ถ้ารักน้องนี้อย่าได้แปลผัน น้ำตา ไหลร่วงเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้ไม่อยากจะฝัน ลืมแล้วละนะ รักที่เคยจะบันเจ็บพอแล้วคงจำไว้มัน ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
เชิญครับพี่เอก
ต้องบอกว่ามาวันนี้
สุดโทษนะครับ
ร้องเพลงได้ดีกว่าวันนั้น ต้องบอกว่านี่เป็นวิบากกรรมนะครับ การที่เรามีลูกทั้งสองคนแล้วก็ ลูกทั้งสองคนก็ ไม่สามารถที่จะใช้สติแบบคนปกติได้ แต่ดีที่คุณแม่ ใช้ธรรมะเข้ามาในการที่ใช้ชีวิตยังยืนอยู่ได้ ต้องบอกว่าพี่เป็นคนที่แกร่งมากนะครับท่านผู้ชมครับ คุณสุนารีหมายเลข
25 ค่ะ
25 โหวตกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่ฮายครับ
พี่จ๋าวันนี้พร้อมจริงๆ
ค่ะ ค่ะพร้อมค่ะ
อาจจะเป็นเพราะสุขภาพจิตด้วยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะดีใจนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้ววันนี้ขอให้พี่โชคดีด้วยค่ะ
ดีขึ้นค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่สุหมายเลข 25ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ เชิญครับพี่ยงครับ
วันนี้คุณสุร้องเพลงจัดเต็มมาก
แบบ
มันเพราะอ่ะ มันเพราะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพลงเพลงนี้ถ้าเกิดเราร้องไม่ถึงจริงอะเมโลดี้มันเพี้ยนแน่นอน
ค่ะเพี้ยนมาก
แต่วันนี้โอ้โห ถือว่า
สุดติ่งไหม
สุดยอด โชคดีครับคุณสุนารีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ยิ่งยง
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ คุณอ้วนครับเป็นไงครับหลังจากที่ฟังเรื่องราวของพี่สุนารีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้วน
ก็ชื่นชมพี่เขานะครับที่เขาต่อสู้ชีวิตมา
ค่ะ ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ ปัญหานะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับเม็ดทรายนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมาก แต่ว่ามันก็เล็กนิดเดียวครับผม ก็อยากให้สู้ชีวิตต่อไปครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
มาที่น้องทิสานะครับนางเอกของเราบ้างเป็นยังไงครับ
ขอให้ลูกชายทั้งสองคนนะคะหายไวๆดีขึ้นไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องทิสาครับ คุณผู้ชมครับในโลกใบนี้นั้นจะมีสักกี่คนครับที่พร้อมที่จะเจ็บพร้อมที่จะอดทนเพื่อเรา จะมีสักกี่คนครับที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราไม่ว่าเรานั้นจะทุกข์หรือจะสุขก็ตาม แต่ว่าจะต้องมีอยู่หนึ่งคนแน่นอนครับ ที่พร้อมจะมอบความรัก มอบความจริงใจ มอบความอบอุ่นให้เพราะเขารักเราตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า เขารักเราตั้งแต่แรกพบ นั่นก็คือบุพการีของเราผู้ซึ่งให้กำเนิดเรานั่นเองเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคุณสุนีนะครับหมายเลข31ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ค่ะ พี่สุหมายเลข 25 พี่สุอยากได้ตังค์ไปรักษาลูกค่ะช่วยโหวตให้พี่สุด้วยค่ะ